ข้อเสียหากเติมเกลือมากเกินไปลงในสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะ สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือจะแปลงความเค็มของเกลือในสระว่ายน้ำเป็นคลอรีนธรรมชาติผ่านแผงผลิตคลอรีน เครื่องผลิตคลอรีนแต่ละยี่ห้อจะมี range ค่าความเค็มที่จะสามารถผลิตคลอรีนได้แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นของ Intec จะกำหนดให้ค่าความเค็มอยู่ระหว่าง 2,500 ถึง 3,500 ppm ค่ะ โดยเมื่อหากเราใส่เกลือลงในสระน้อยเกินกว่าค่าที่เครื่องต้องการ หรือกรณีที่มีฝนตกลงมาเจือจางค่าเกลือในสระ เครื่องก็จะแจ้ง low salt หรือเกลือน้อย ทำให้ไม่สามารถผลิตคลอรีนออกมาฆ่าเชื้อโรคในสระได้ และหยุดการทำงานลงค่ะ การแก้ไขก็เพียงแค่หมั่นวัดค่าเกลือ เพื่อตรวจเช็คปริมาณค่าเกลือ และเติมเกลือลงในสระเท่ากับจำนวนที่ขาดให้พอดีนะคะ และไม่ให้เกินค่ามาตรฐานที่เครื่องต้องการค่ะ และหากเราเติมเกลือมากกว่าความเค็มที่เครื่องผลิตคลอรีนต้องการ บางยี่ห้อยังสามารถที่จะทำงานต่อไปได้ตามปกตินะคะ แต่จะเป็นผลเสียอย่างมากต่อแผงผลิตคลอรีนและอุปกรณ์ภายในเครื่องค่ะ เนื่องจากการรับส่งกระแสไฟจะทำได้มากขึ้น และส่งผลให้ตัวเครื่องทำงานหนักขึ้น หรืออาจจะทำให้เกิดการลัดวงจรของตัวเครื่องได้ค่ะ วิธีการแก้ไขกรณีที่เกลือในสระมากเกินไป เราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆด้วยตัวเอง โดยสามารถใช้วิธีเบสิก เช่น การเดนน้ำออกประมาณ 20% ของสระน้ำ และเติมน้ำลงสระ พร้อมทั้งคนน้ำให้ค่าความเค็มเจือจางลง หากในครั้งแรกยังไม่ได้ค่าเกลือมาตรฐาน ก็ทำอีกครั้งจนกว่าจะได้ค่าเกลือที่ต้องการค่ะ เท่านี้ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานให้กับตัวระบบกรอง ระบบบำบัดของสระว่ายน้ำของเราให้ยาวนานมากขึ้นนะคะ